สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับ พี่น้องบ่าวอนาถานะครับ สิพาพี่พาน้องมาลงเบ็ดนะครับ พี่น้อง แต่ว่ากะฟ้าวแหน่เด้อครับ เพราะว่าฝนมันเริ่มมาแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ มืดเบิดแล้วครับพี่น้องทั้งเทิงครับ เหยื่อของเฮากะมีอยู่สามอย่างนะครับ พี่น้อง อย่างแรกนะครับก็มีหมากตะกบพี่น้องนะครับนะ พี่น้องรู้จักหมากตะกบอยู่บ่ครับ หมากตะกบหน่วยน้อยๆนี่ครับพี่น้องหน่วยแดงๆนี่นะครับ มีรสชาติหวานๆนะพี่น้อง แล้วก็อย่างที่สองก็มีไส้เดือนครับพี่น้องนะครับ อย่างที่สามก็คือแมงเม่าครับ มีอยู่สามอย่างนะพี่น้องนะครับ เพิ่นมักแนวใดก็ให้เพิ่นเลือกกินเอาครับ มักอาหารหวานก็กินหมากตะกบเอาเนาะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นมักของคาวก็ให้เพิ่นกินไส้เดือนนะครับ คันเพิ่นมักของขบเคี้ยวก็สิแม่นแมงเม่านั่นล่ะพี่น้อง เอาใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเทิงฟ้าฮ้องครับพี่น้องฝนก็มาแล้วล่ะครับ ผมย่าน FC เปียกฝนนะครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกดีดีพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝนตกดีขนาดครับ นี่ครับพี่น้องเสียบลงไปเลยครับ เบ็ดกับบ่หลายหลังหรอกครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เบ็ดกะสิประมาณวาง20หลังนี่แหละครับบ่ใส่หลายดอก เพราะว่าย่านฝนไหลนะครับพี่น้อง ย่าน FC เปียกฝนครับ ลำพังโตบ่าวอนาถานี่ก็บ่ย่านหรอกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ เสียบแมงเมาก่อนครับ เอาพี่น้องครับมื้อเช้านะครับจังพอกันฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเอา FC เขาห่มซะก่อนครับ ไปครับพี่น้องโตไผโตมันครับบาทนี้ ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว สำหรับช่วงนี้ก็ไว้สำนีซะก่อนนะครับพี่น้องฝนไล่ครับ พี่น้องเบิ้งทางหลังผมเห็นบ่มีแต่ฝนเลยครับนั่น เขาห่มครับ FC เขาห่มครับ <laughs> โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุทุกคนด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับบ่าวอนาถานะครับพี่น้องนะครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพ่อลุงแม่ป้า พี่ป้าน้าอานะครับญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานเลนหล่อนเปรตสัมภเวสีเทวดาอารักษ์นะครับ เทวดานางฟ้ากับเบิ้งน้ำกันนะครับกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าครับผมแล้วก็ สามเณรนะครับทุกรูปทุกองค์นะครับนะ เอามาครับพี่น้องผมบาดนี้ก็ มองกระยามแล้วนะครับ มายามเบ็ดเฮาตอนนะครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ กูเมื่อนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าผมได้ ต้มไข่นะครับพี่น้องสิลองเอามาเสียบเบิ่งนะครับ ก็สิใส่ไว้ประมาณจัก30 นาทีนี่แหละครับก็สิลองยามเบิ่งนะพี่น้อง ถ้าติดตามรับชมกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เอามาพี่น้องมายามกันเลยครับ ใส่เบ็ดเพียกไว้ครับพี่น้องแต่เมื่อวานนี้แหละครับ เบิ่งให้เพิ่นมากินอาหารบุฟเฟ่ต์เฮาบ่ นะครับมาติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องดิ นะครับผมว่าเฮาสิมานกันจักโตละ นะพี่น้องครับก็ มาลุ้นมาชมนำกันครับ ปลาใหญ่ก็เริ่มถือกันแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับไปตุ เริ่มมาแล้วครับน้ำขึ้นหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวได้โอกาสเหมาะๆกันครับให้ ได้จังหวะก่อนพี่น้องนะครับจังสิพา พี่พน้องมาไหลเนาะครับเนาะ พา FC มาไหลนะครับ พา FC มาไหลมองไปตู แต่ว่าทางอื่นเพิ่นบ่ได้เอิ้นไปตูเลยครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นปลาเพียนะครับ บ้าน FC เอิ้นปลาอีหยังกะ คอมเมนต์มาให้ฟังนี่นะครับเด้อ FC ผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาเล่นน้ำบาวอนาถานะครับ จะเอาไว้โอกาสเหมาะๆกันเนาะครับเนาะ นะครับ มาเล่นมาพักอยู่นี่ครับพี่น้องเลยม่วนครับ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง คือมิดคือมีเนาะพี่น้องเลย ถือแล้วครับพี่น้องถือแล้วครับถือแล้วถือแล้ว นี่พี่น้องตัวแรกโอ้ยในพอๆหน่อยพี่น้องดิ นี่ครับพี่น้องได้พอๆหน่อยตัวหนึ่งครับตัวแรกนะครับ หลังที่หาพอดีพี่น้อง อาหารบุฟเฟ่ต์เฮานะครับพี่น้องเลย <laughs> เงินตัวเดียวนี่ก็บ่จักแล้วครับ นี่ ครับ ถือปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งนะครับผม เอา นะพี่น้องครับไปที่นี่เบ็ดเฮากะ สุดแล้วนะครับได้ ปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่งนะครับครับปลาพอหน่อยตัวหนึ่ง สิพาพี่พาน้องไปลงไว้อีกนะครับพี่น้อง นะครับ พอดีผมมีไข่ต้มอยู่หน่วยหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับไปเสียไข่ต้มนี้นะครับพี่น้องมาเสียบเบ็ดนะ ไปเบิ่งกันเลยครับ ประมาณ30 นาทีนะครับพี่น้องก็จังสียามเบิ่งนะครับ เอามาครับพี่น้องครับบาทนี้ก็ มาพิสูจน์กันเบิ่งนะครับ เฮาสิได้หรือบ่ได้นะพี่น้องนะครับ ก็สิต่อไข่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ มาน้องใส่เบ็ดเหยื่อไข่ต้มนะครับพี่น้องมา ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไอ้ตอกใส่หน้าผากได้พี่น้องเอ้ยผมบ่กล้านะ <laughs> นี่ครับพี่น้องขาวจั่วเลยครับ เอาวางประมาณ20 ชิ้นนะพี่น้องเพราะว่าเบ็ดเฮา20 ลังนะครับ ปกติก็ใส่กันเป็น100 200หมดนะครับพี่น้องนะครับ สายเพียกก็ยาวเป็นกิโลนะครับพี่น้องแต่ว่า ขั้นสิเฮ็ดปานนั้นยานมันดนนะครับพี่น้องผมก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งสั้นๆนะครับ พี่น้องครับ เสียบไข่ต้มครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ จักสีจังไดล่ะผมก็บ่เคยคือกันนะพี่น้อง เพียงแต่ว่าอยากลองเบิ่งนะครับ อยากลองเบิ่งอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เป็นชิ้นหน่อยๆนะครับหมานบ่หมานบ่ท่านว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องผม โอ้ยน้ำก็แห้งพิลึกครับพี่น้อง นะครับ น้ำเนื้อมากครับ เอาพี่น้องครับสำหรับ เบ็ดเหยื่อไข่ต้มของเรานะครับพี่น้อง กับบริปลาพ่อโตนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะขอขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็ให้ FC มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนนะครับเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวอนาถาก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ